เอ๊ะ ป๋าเมธีบอกว่าร้านเอกเจริญค้ายางมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ในเมืองสิงห์บุรี ลอง search ใน Google Map ดีกว่า เจอแล้ว ได้เวลาเดินทางไปดูกันแล้ว
และแล้วเราก็มาตาม Google Map เจอจนได้ครับ เอกเจริญค้ายางสิงห์บุรี เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของร้านดีกว่าครับว่าเป็นอะไรกับสาขาเอกเจริญค้ายางสรรคบุรีชัยนาทครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมแจ็คครับเจ้าของร้านเอกเจริญค้ายางสิงห์บุรีครับ
เอ๊ะพี่คำถามแรกเลยครับผมอยากถามพี่เป็นชื่อเหมือนร้านเอกเจริญค้ายางสรรคบุรี ทราบว่าเป็นอะไรกันครับผม
อ๋อนั่นร้านพ่อผมเองครับ
เอ้าเหรอครับโอ้มาถูกที่เลยครับเพราะว่ามีสองสาขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
คือแต่เริ่มทำร่วมกันมาแล้วก็พอกิจการมันเริ่มไปได้แล้วก็เปิดเพิ่มที่สิงห์บุรีเพิ่ม
อ๋อ
เพื่อจะได้ขยายสาขาออกไปเรื่อยๆ
เนื่องจากขายยางแบรนด์LEAOเรานี่ ขายดีใช่ไหมพี่เลยต้องเปิดขยายสาขารองรับลูกค้าในเขตพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับขายดีพอมันมีเสียงตอบรับจากลูกค้าที่มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ฐานลูกค้าที่กว้างขึ้นในพื้นที่เดิมแล้วเราก็เลยขยายออกมา ในพื้นที่ใกล้ๆที่พอจะทำได้
พี่แจ็คครับเสียงตอบรับจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยตอบรับของยางLEAOที่มาเปลี่ยนร้านพี่แจ็คเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับเพราะว่าลูกค้าเขามีมุมมองต่อราคาต่อความคุ้มค่าเขาซื้อแล้วเขารู้สึกคุ้มว่ายางมันราคาไม่สูงกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์ลูกค้าได้ยางที่มีคุณภาพด้วย ราคาเหมาะสมด้วยมันตรงใจลูกค้ามากกว่าและที่สำคัญเลยเขามีการดูแลหลังการขายของทางบริษัทด้วยก็คือยางมีรับประกันบาดบวมแตกตำ 365 วันมันก็เลยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มเม็ดเงินที่เขาจ่ายออกไปการเคลมง่ายเพราะว่าทางร้านสามารถส่งเคลมกับทางบริษัทได้ โดยที่ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากและเร็ว ยิ่งเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเขารู้สึกชอบและพอใจมากขึ้นคือเขาไม่ต้องมารอเสีย เคลมเลย
ยางLEAOที่พี่ขายที่ร้านเนี่ยครับไซส์ไหนที่ขายดีพิเศษนะครับพี่
ขายดีทุกไซส์นะเห็นง่ายที่สุดเลยคือกลับไปแล้วไปเอาอีกคันมาเปลี่ยน
ใช่ อ๋อ
พาญาติมาเปลี่ยนราคากับความคุ้มค่าของตัวยาง
โอ้ครับ
เพราะเขาได้มีโอกาสทดสอบและได้ใช้แล้วเขารู้สึกว่าเขา happy เงินที่เขาจ่ายไปคือด้วยตัวแบรนด์LEAOเนี่ยเขามีลายยางค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ไซส์ยางครบด้วยอย่างที่บอกในเรื่องของการรับประกันในเรื่องของราคามันสามารถมัดใจลูกค้าได้ไม่สามารถบอกได้ว่าลายไหนขายดีไม่พิเศษขายดีทุกลายเลยครับ
ได้ เอ๊ะแล้วพี่แจ็คครับนอกจากงานบริการเปลี่ยนยางรถยนต์แล้วเนี่ยทางร้านของพี่แจ็คเนี่ยมีบริการด้านอื่นๆอีกไหมครับ
มีครับทางร้านเราจะพยายามดูแลลูกค้าให้ค่อนข้างครบ มีทั้งเรื่องของเบรกยางช่วงล่าง maintenance เต็มรูปแบบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ตั้งศูนย์ล้อแม็กและรับแก้ไขปัญหาเรื่องกินยางอะไรพวกนี้จัดการได้ทั้งหมดเลยครับ งานเรามีรับประกันทุกชิ้น อะไหล่แต่ละตัวที่ใส่ให้ลูกค้าเน้นเป็นของดีทั้งหมดครับทางร้านเอกเจริญค้ายางสิงห์บุรีของเรามีบริการที่มาตรฐานนะครับ ถ้าต้องการงานที่ดีมีรับประกันสินค้าราคาไม่แพง และก็หลากหลายในเรื่องการดูแล เชิญได้ที่เอกเจริญค้ายางสิงห์บุรีครับมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089 ครับ 354 4555 ครับ ยินดีตอบทุกคำถามให้ราคาก่อนได้คุยกันก่อนได้ ถ้ามาไม่ถูกหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ search ดูได้เลยเอกเจริญค้ายางสิงห์บุรีครับ Google Map ของ Google ขึ้นแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ